สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับครูเที่ยงนะครับเด้อมื้อนี้ในวัน อ่าพฤหัสนะครับเนาะวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด นะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมื้อนี้สิมา รีวิวนะครับเป็นคีย์บอร์ดมือหนึ่งนะครับผมอ่า พี เอส อาร์ Yamaha PSR-E สี่เจ็ดสาม นะครับตัวนี้จะส่งไปที่ต่างประเทศนะครับประเทศไอซ์แลนด์นะครับแต่ว่า ลูกค้าเพิ่นที่ส่งเองนะครับให้ครูเที่ยงส่งไปที่ บริษัทสบายเอ็กเพรสนะครับเพิ่นที่ส่งเองนะครับเนาะนี่บริษัทสบายเอ็กเพรส นะครับท่านใดอยู่ต่างประเทศกะประสานได้นะครับผมประสานกับบริษัทได้แล้วก็ครูเที่ยงก็จะจัดส่งบริษัทแล้วบริษัทเขาจะจัดส่งไปที่ ประเทศนั้นๆเองนะครับไปที่ประเทศไอซ์แลนด์นะครับ น่าจะซื้อคุ้นหนิงนะครับซื้อเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ของแถมกับหนังสือโน้ตคือเก่าครับผม นะครับแล้วก็ แฟลชไดรฟ์นะครับคุณแถมเป็นแฟลชไดรฟ์จังหวะไปให้นะครับแฟลชไดรฟ์จังหวะแล้วก็มี ไฟล์ MIDI ด้วยนะครับอยู่ในนี้นะครับเพื่อเอาไว้ทะเลนเนาะ แล้วก็มีซาวแฮเครื่องกูเทียงอัดไว้ให้น้ำนะครับมี อ่ะตัวนี้ก็สิแถมไปนะครับผมอ่าโอเคที่นี่เขามาเบิ้ง ในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเด้อนะครับสินค้า มือหนึ่งท่านใดสนใจก็ติดต่อ ทักทายเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับอ่ะแกให้เบิ้งคือเก่านะครับ เป็นคลิปสดๆนะครับบ่ได้ตัดนะครับพูดอย่างกับอัด อัดไปเลยนะครับอัดบ่ได้ตัดเนาะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ E นะครับตัวล่าสุดเลยนะครับ ซีรีส์ E ตัวล่าสุดเลยนะครับผมอ่านะครับ นี่นะครับใบรับประกันนะครับจากบริษัท มีอะแดปเตอร์นะครับผมอ่าบอแมนมีไอ้ stand วางโน้ตนะครับ stand วางโน้ตแล้วก็คู่มือนะครับอันนี้บอได้แกะด้วยครับเด้อ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะแดปเตอร์นะครับอันนี้อะแดปเตอร์นะครับ เป็น อ่าอะแดปเตอร์ของ Yamaha นะครับผม พี เอ หนึ่งห้าศูนย์ ที นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ ที นี่ครับ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้แกะนะครับผมยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกันนะครับผม เอาไว้นี่สักก้อน มาเบิ้ง ที่นี่ก็คือ ปึ๊บ อ่านะครับผม โฟมนะครับแข็งแรงแน่นหนา นะครับผมตัวนี้จะเป็นดีไซน์ตัวล่าสุดในตระกูล E นะครับ ตัวหนังสือจะเป็นสีเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินเนาะตัวนี้นะครับ อ่าสไตล์ สวยงามนะครับ ดีไซน์สวยงามด้านข้างก็จะเป็นโอวัลจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวด้านบนมีอะไรบ้างนะครับ มีช่องอะแดปเตอร์นะครับ ช่องเสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ บวกในลบนอก อันนี้เป็นช่อง host ยู เอส บี นะครับ นี่ช่องนี้เขาจะลงจังหวะนะครับ ลงจังหวะเปิด sound เปิด MIDI นะครับ aux in ได้ด้วยนะครับ aux in gain นะครับ gain หมายถึง gain aux in ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไมค์นะครับ gain ไมค์พร้อมนะครับ ใส่ตัวนี้ อ่าตัวรุ่นนี้เสียบไมค์ได้นะครับ phone หูฟังนะครับ แล้วก็ output นะครับ ตัวนี้กูยังเคย เฮ็ดคลิปไปหลายคลิปเนาะ ตัวนี้จะมี output สองตัวนะครับ เหมือนกับรุ่น S หรือว่ารุ่นรุ่นใหญ่นะครับ ถ้าเป็นรุ่น E ตั้งแต่ ซี หกสาม ลงไปจะมีแค่รูนี้รูเดียวนะครับ phone กับ output อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรู sustain นะครับ เสียบ pedal นะครับ สายแจ็คนะครับ แนะนำให้เป็นสายแบบนี้นะครับ ให้เป็นสายแบบนี้นะครับ เวลาเขาเสียบนะครับ มันจังสีออกเป็นสายขวา ร้อยนะครับ เดี๋ยวมาแกะอะแดปเตอร์ครับ สำหรับสินค้ามือหนึ่งครับก็สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะนะครับคุณยังไงใช้เวลาประมาณ หนึ่งวันนะครับในการสั่งนะครับแล้วก็มา เอามาลงจังหวะเอามาแต่งเสียงให้นะครับผม เสียบเรียบร้อยนะครับผม เสียบเรียบร้อย นะครับถ้าเป็น pedal นะครับ อ่ะถ้าเป็น pedal นะครับ คือ pedal แบบนี้นะครับผม อันนี้เรียกว่า sustain ก็ได้ หรือเพิ่นจะเอิ้นว่า pedal ก็ได้นะครับนี่จะเอาเสียบหูสุดท้ายหูขวาสุดนะครับ อ่ะ pedal นี่เขาเสียบเพื่อยังดีครับ เพื่อให้เสียงมันยาวนะครับ เดี๋ยวคุณจะเปิดให้เบิ่งครับ อ่ะเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่หูฟังครับ อ่ะเสียงที่ เขาเปิดเครื่องปั๊บเสียงจะเป็นเสียงเปียโนนะครับ อันนี้คือ pedal นะครับ นี่ครูเที่ยงใส่ pedal ถ้าเขาบ่เหยียบครับ นะเสียงก็จะเป็นแบบมันก็จะสั่นๆเนาะเขาเขาเหยียบอ่ะโซ่เขาครูเที่ยงเหยียบไว้นะครับ อ่ามันสิยาวครับ ครับเสียงก็สิมีความกังวานครับ นี่นะครับผมถ้าได้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อสำหรับ pedal นะครับครูเที่ยงก็มีจัดจำหน่ายนะครับ ตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือ เสียงเปียโนในเครื่องนะครับ ส่วนประกอบหลักก็จะมี pitch bend นะครับนี่ pitch bend อยู่ขวามือเสียง อ่าสวิตช์ปิดเปิด อันนี้ volume นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มขึ้นนะครับ จากรุ่น C เนาะแล้วก็ motion effect อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มี quick sampling นะครับคล้ายๆกับปุ่ม multipad นะครับตัวนี้นะครับคล้ายๆกับปุ่มปุ่ม multipad ของ รุ่น C อ่ารุ่น หกสี่ศูนย์ รุ่น ห้าสี่ศูนย์ นะครับรุ่น หกสามศูนย์จะมี multipad แบบนี้หรือว่ารุ่นใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ อันนี้เสียงลงลงเสียงแซมได้นะครับ สามารถลงเสียงแซมได้ แล้วก็จะเปิดให้เบิ้งเสียง มีหลายท่านบอกว่าอยากฟังเสียงในเครื่องอ่ะคุณจะหมุนไปเลย อ่าเสียงที่สองเสียงที่สาม นะครับหมุนไปเรื่อยนะครับ อันนี้เสียงที่ห้า เสียงที่หก อ่า MIDI Grand ซี บี แปดศูนย์ เสียงเปียโนถือว่ารุ่นนี้ใช้ได้เลยนะครับ ดังดีมากนะครับ ในตระกูล E นะครับ เปียโน string เปียโน pad นะครับ เป็นลักษณะ electric piano นะครับ อ่าเสียงนะครับ เสียงถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ครับเสียงเปียโนเยอะนะครับ เยอะมากๆนะครับ อ่า ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ Modern นะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะ นะครับ อ่า อันนี้คุมออร์แกนนะครับ อันนี้คือเสียงที่บอลได้แต่งนะครับ นะครับผมเสียงออร์แกนมี หลายเสียงนะครับเสียงมวลนะครับ เอา ไปเร็วๆนะครับเนาะมันสีคลิปมันจะยาวเกินไปนะ อ่า อันนี้คือเสียง หก หกสิบคลีนนะครับเสียงกีตาร์ เอาไปเฮ็ดเสียงเป็นเสียงสายหมอลำได้นะครับ อ่านี่ ตอนนี้ตัวนี้พอตอนนี้ลงจังหวะนะครับเด้อเดี๋ยวก็จะสิลงให้นะครับ นะครับหลายเสียงอันนี้เสียงเบส นะครับเสียงสตริง เสียงสตริงนะครับสตริงก็มีหลายสตริงนะครับ มี เสียงบลัส เสียงบลัสนะครับ ทรัมเป็ตนะทรอมโบน French horn ทูบา แซกโซโฟน ครับเสียงเดิมๆนะครับเนี่ย ครับเสียงในเครื่องนะครับ เสียงถือว่าใส่ได้เลยนะครับ โซปราโน อันนี้คือรุ่นใหม่ๆจะได้เปรียบก็คือตรงเสียงนะครับเสียงคือ มีความ เสียงมีความใสนะครับ ไปเลยนะครับไฟฟังเสียงเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็นเสียง อ่ามีเออหูพร้อมนะครับ เสียงเออหูก็คือเสียงซ้อนะครับซ้อของจีน อ่าเป็นเสียงพวก percussion นะครับ เสียง percussion เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ สามร้อยนะครับประมาณสามร้อย อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับเสียงอันนี้หกร้อยมีนะครับน่าจะว่าพี่น่าจะมีประมาณ เจ็ดร้อยนะครับประมาณเจ็ดร้อยกว่า อ่า โบแมนนะครับมีแปดร้อยยี่สิบเสียงนะครับ มีทั้งหมดแปดร้อยยี่สิบเสียงนะครับเสียงนะครับเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อ่าเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ สามารถเลือกใส่ได้อันนี้คือ เสียงอย่างเดียวนะครับผมอ่ากูเรียนกันสิเฮ็ดให้เบิ่งคลิปประมาณนี้เนาะนะสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับอาจจะบ่ได้ อ่าเฮ็ดให้เบิ่งทุกรายละเอียดหลายนะครับเพราะว่าเสียงมันเยอะมากๆนะครับผม อ่าที่นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อ่าจากจังหวะนะครับ วิธีการเล่นจากแฟลชไดรฟ์นะครับหรือว่าเล่นเป็น ไฟล์ มิดี้ นะครับนี่ มันจะขึ้น ยู เอส บี ตรงนี้นะครับกระพริบกระพริบแล้วก็ อ่า ถ้ากระพริบแสดงว่ากำลังโหลดนะครับ อ่าตอนนี้คือ ยู เอส บี อ่าโอเคถ้าถ้าหยุดกระพริบแสดงว่าโหลดเรียบร้อยนะครับเขาสามารถกดเล่นได้นะครับ โดยเข้ามาตรงซองตรงนี้นะครับปึ๊บนี่เขากับหมุนหานะครับ นี่แรกๆก็จะเป็นที่อยู่ในเครื่องนะครับหลังๆก็จะเป็น ซาวที่อยู่ใน อ่านี่เปิดเลนตรงนี้นะครับ นี่สามสิบยังเจียวเนาะ เห็นไหมครับคร่าวๆนะครับผม คร่าวๆคร่าวๆนะครับ แล้วก็สิมีพวกอันนี้ต่างๆนะครับ อ่าถ้าเขาจะโหลดจังหวะครับเขากด shift นะครับกด shift ค้างไว้หนึ่งครั้งแล้วก็ตรงนี้นะครับ กด shift ค้างแล้วก็ฟังก์ชันนะครับเขาก็เลื่อนไปหาคำว่า load style นะครับนี่ load style เมื่อเจอแล้วเราก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับอ่ะคุณอย่างสิลองเอาเป็น หาจังหวะ เอาเป็น โบเลโรแล้วกันนะครับผมโบเลโรเนาะตอนนี้ปุ๊บเราก็กด enter load to สองร้อยเก้าสิบอ่าสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเขาก็ enter หมายถึงว่าเวลาเขาโหลดเนี่ยครับมันจะลงตามลำดับเลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบสองไล่ไปเลยฮอดสามร้อยนะครับ เขาก็ลอง exit ออกเบิ้งนะครับเขาก็มาสไตล์นะครับแล้วก็เลื่อนไปหาที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดที่เขาลงไว้ว่างั้น อ่า เรากด accom ก่อนนะครับ accom อยู่นี่นะครับ โซโล่ อ่าว่าครับ นี่ครับโดยประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือวิธีการโหลดจังหวะเขาก็มาแต่งลงแบ่ง นะครับแบ่งที่หนึ่งคุณเทียงก็จะให้เป็นเสียงออร์แกนนะครับทุกแบ่งก็จะเป็นออร์แกน กีตาร์นะครับหรือพิณนะครับแซกโซโฟนนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหวดหรือเป็นแอคคอร์เดียนก็แล้วแต่เฮานะครับปุ่มปุ่มที่สี่ นะครับอ่ะโซเข้าในจังหวะแล้วนะครับเขาจะมาเปลี่ยนเสียงเขากดตรงนี้ครับ voice นะครับ คุณเทียงจะเอาเป็นกลุ่มออร์แกนก็มากดตรงออร์แกนเลยครับแล้วก็เลื่อน นะจะเอาเป็น bright organ เนี่ยครับ เมื่อเขาได้แล้วเขาก็เขาก็กด blank ตรงนี้ครับ memory ค้างแล้วก็ปุ่มที่หนึ่ง อ่า ครับเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเสียงที่สองเขาสิเอาเป็นเสียงอะไรเขาก็มากดนะครับกด กีตาร์อย่างเงี้ยครับส่วนเอาจากกีตาร์ก็จะเลื่อนมาตรงหกสิบ อ่า เพื่อเอาไว้ปุ่มที่สองครับกดกดอ่าตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเนี้ยแบงค์แล้วก็ลงที่สอง อ่าได้แล้วครับสองเสียงละ เอาไหมนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมันมันไปแบ่งสองแล้วนะครับ เขาต้องเบิ่งแบ่งดีๆนะครับว่า อ่า เดี๋ยวเด้อมันว่าว่าหันไปแบ่งที่สองนะครับผม ทำไม อ่ากดปุ๊บสองอ่าลงแบ่งที่สองแล้วครับต่อไปเสียวเสียงแซก เอากลับมา woodwind นะครับ เพื่อเสียวเป็นเสียง อ่าเสียงเสียงนี้นะครับ หนึ่งห้าแปดแล้วก็ปุ่มที่สาม ปุ่มที่สี่เสียวเป็น อ่า เสียงโหวตนะครับเสียงโหวตหรือว่าเสียง pan flute นะครับนี่ เรื่องจะเป็น อ่ะเอาวงที่สี่ก็คือเก่าครับปึ๊บนี่เข้าเล่นได้ครับ นะครับเขาก็ต้องไปตั้งค่าเสียงดังเสียงเบาอีกอีกเทียหนึ่ง นะครับก็จะใช้เวลาในตรงนี้นะครับครูเที่ยงเพราะนั้นอันนี้คือครูเที่ยงเฮ็ดยกตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆนะครับผมอ่ะนะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับถ้าได้สนใจติดต่อเข้ามานะครับเด้อนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับสินค้ามือหนึ่งคีย์บอร์ดอิเล็กโทน Yamaha PSR-E สี่เจ็ดสาม ซึ่งเป็นซีรีส์ล่าสุดของตัวเป็นล่าสุดของในซีรีส์ E นะครับ ในรุ่น E ตัวนี้คือตัวล่าสุดนะครับ PSR-E สี่เจ็ดสาม นะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับพร้อมจังหวะพร้อมแต่งเสียงนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะโอเคครับผมติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า ครับ ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า ขอบคุณครับ